สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ตุ๋ยนะคะ ก่อนอื่นก็จะขอให้พี่ตุ๋ยแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัฒนาอัจฉริยะโพธาครับ ตอนนี้ก็อยู่หลักสูตรที่ชื่อว่าวิทยาศาสตร์ชีวภาพวิถีไทยครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ค่ะ ตอนนี้พี่ตุ๋ยดูแลแผนไหนอยู่คะ
ก็เราดูแลในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งแหละในเรื่องของเกษตรปลอดภัยแล้วก็เรื่องของ
อ่ายุทธศาสตร์
บี ซี จี แผนที่เราดูก็คือจะเป็นเรื่องของเกษตรปลอดภัยแล้วก็อาหารสมุนไพร
อ่าอาหารสมุน
มานี้ครับก็คือจะเน้นในเรื่องของ บี ซี จี ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ในฐานะที่อิงเนาะเป็น นักวิจัยถือว่ารุ่นใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์แต่เห็นพี่ตุ๋ยเนี่ยเขียนเขียนโครงร่างเขียนส่งวิจัยเยอะมากเลยนะคะเอ่ออยากทราบวิธีการค่ะ ว่าแบบเราจะออกจากศาสตร์ตัวเองยังไง หมายถึงว่าไม่ให้แค่แบบยึดติดกับสายของเราที่เราชำนาญเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ด้วยความที่ว่า เป็นคนที่ลงพื้นที่ คือจะว่าไปก็มีโครงการที่ราชภัฏเราเนี่ยได้ลงพื้นที่ให้กับชุมชนเยอะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักคนรู้จักชุมชน
อืม
ทีนี้ชุมชนหนึ่งที่เราสนใจคือว่าเราลงไปที่อุทัยธานี
อืม
ทีนี้พื้นที่นี้เขามีความน่าสนใจคือเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกพืชส้มซ่า
อืม
เราก็มีข้อมูลของทางส้มซ่า แล้วก็ของจังหวัดปทุมธานีด้วยหลายพื้นที่แล้วก็จังหวัดสระแก้วด้วย พอเป็นนี้ปุ๊บเราก็เลยคิดว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยเขายังขาดนักวิจัย
อื
อ่าเหมือนกับเป็นเขา user เนาะ
ม อ๋อ
แล้วเป็นพื้นที่เป้าหมาย แต่ว่าเขายังขาดนักวิจัยที่จะมาทำให้
อืม
ผลิตภัณฑ์หรือพืชที่เขามีเนี่ยเขายังต่อยอดไม่ได้
อืม อืม
ดังนั้นเราก็เลยมี กลับมาดูว่าเมื่อเราเป็นหัวหน้าแผน
อืม
ภารกิจเราก็คือต้องทำต้องทำให้น้องๆเราเนี่ยหรือบุคคลในคณะเราเนี่ยสร้างผลงานวิจัย เขียนทุนวิจัยให้เยอะขึ้นเราก็เลยลองเอาโจทย์ที่เราคิดเนี่ยที่เราเจอกับชุมชนเนี่ยมาพูดดูว่าเออผมมีโจทย์
อืม
ผมมี user ผมมีวัตถุดิบ
อื
นักวิจัยมีผลิตภัณฑ์ในดวงใจไหม
ม อ่า
อ่ามีผลลัพธ์ในดวงใจไหมหรือมีขอบเขตอะไรในดวงใจไหม
อืม อืม
เมื่อมีปุ๊บเราก็พยายามจูนกันว่าทั้งสองอันเนี้ยมันสามารถปรับหรือเข้ามาเขียนให้มันเสริมกันได้ไหม
อ่า
อ่า ก่อนนั้นเราก็มีใครแล้วก็ต้องมีเรื่องของ input ก่อนนะคือตามแผนวิจัยเนี่ยคือจากเดิมเนี่ยวิจัยเราก็เขียน
อืม
proposal ตามแผนทั่วๆไปตามที่ พี เอ็ม ยู เขาประกาศมา
อืม
อ่านเนื้อหาเราก็ส่งแต่ตอนนี้แค่นั้นมันไม่พอเราต้องเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยไปเสริมให้นักวิจัยเพราะบางทีนักวิจัยเขาไม่ทราบว่าพื้นที่ต้องการอะไรชุมชนต้องการอะไรเมื่อเรามีเราก็บอกนักวิจัยแล้วก็จะเข้าใจแล้วมาคุยกันต่อว่าแล้วสองฝ่ายเนี่ยทำไมถึงจะทำการเขียน
อืม อ่า อืม
proposal ให้มันเสริมกันได้
อ๋อ
อ่าทำให้ทุกอย่างมันเกิดครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ input ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของ user เรื่องของ
อื ม
impact เรื่องของผลผลิตที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดกระบวนการใน
อืม อ่า
proposal เกิดขึ้น
ครับ อ๋อทีนี้อ๋อพอเรามีกลุ่มเป้าหมายเนาะแล้วก็มีศาสตร์ของนักวิจัยใช่ไหมคะมีการรวมกลุ่มมีการเขียนแล้วทีนี้จะทำยังไงต่อคะเขียน โครงร่างให้สอดคล้องกับเป้าหมายของทุนแต่ละแหล่งอะค่ะ
โอ้อันนี้ดีมากเลยที่ว่าคณะวิทย์เราเนี่ยมีนักวิทยาอยู่หลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นคหกรรมศาสตร์ในเรื่องของเคมีในเรื่องของชีววิทยาพันธุศาสตร์ทำให้งานวิจัยของพืชโดยเฉพาะที่เออที่มองที่ส้มซ่าเนี่ยมันก็เลยมีการสร้างเป็นงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอางเรื่องของอาหาร
อื ม อืม อืม
แม้แต่เรื่องของพันธุศาสตร์ก็เกิดขึ้นด้วย
อืม
นะเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจที่ทำให้การวิจัยของคณะเนี่ยมีการเขียนขอทุนได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆที่ผ่านมา
อ๋อ ก็คือเป็นการมองว่า พื้นที่พื้นที่หนึ่งงานวิจัยอันหนึ่งมันสามารถแตกไปได้ในหลายสาขาถูกไหมคะในหลายรูปแบบทีนี้ในหลายสาขานั้นก็ทำให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละแหล่งทุนเนาะก็ทำให้นักวิจัยของคณะเราเนี่ยสามารถยื่นเสนอขอทุนเนาะให้ตรงเนาะตรงกับแต่ละแหล่งทุนได้จำนวนก็เลยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนาะนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะเทคนิคหนึ่งนะคะที่เราได้จากพี่ตุ๋ยในวันนี้นะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ตุ๋ยด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ